ลอง อันนี้ใบดู
เนี่ย เนี่ยมันจะเป็นเม็ดเลยเนี่ยเป็นเม็ดน้ำเลย
มันจะไม่เกาะใบเห็นไหมอ่าเนี่ยลองลองลองเขย่าใบนี้ดูอ่ะ
นี่นี่นี่
อ่าลองเขย่าลองเขย่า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 อ่ะ
มันเนี่ย
เขย่าเขย่าเขย่าดูเนี่ย
ไหลลง
มันจะไม่เกาะ
เออ เออ
เนี่ย เนี่ย เนี่ยมันจะไปหมดอ่ะ เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเชื้อราเนี่ยมันจะไม่ลง
เริ่ม
มันจะไม่มีเชื้อรา
เนี่ยเริ่มเริ่มแล้วพอน้ำพอใจแดดแล้วมันจะเริ่มขึ้นยอดแล้ว
อ่ามันจะเริ่ม
จะเริ่มขึ้นเยอะขึ้นเยอะแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ยพี่ลองดูดิเห็นไหมเนี่ยเนี่ยข้าวเนี่ยดูช่อข้าวมันมีน้ำเนื้ออะไรเกาะได้ที่ไหนอ่ะอย่างเงี้ยจะเอาเชื้อราอะไรมาลง
คือข้าวสมบูรณ์เนี่ยผมยังรุ่งก่อนไงผมก็จะมาเช้าผมมาดูนะถ้าข้าว ปลายยอดข้าวมีเม็ดน้ำนะอย่างคุณถ่ายนะคือสมบูรณ์โอเคถ้าวันไหนปลายแห้งน้ำมันจะขึ้นถึงปลายไม่ได้ มันจะไม่โอเค อย่างนั้นคือว่าข้าวไม่สมบูรณ์ มันพร้อมที่จะเป็นเชื้อรา ใบ ใบเป็นโรคได้เลย
เห็นอย่างนี้นี่สดชื่นนะ
อ่า มันก็ดูถามว่าเราทำตรงเนี้ยเราดูไหมเราภูมิใจ ใช่ไหมคือภูมิใจที่ว่าข้าวเราได้เสียวเขียวและสด ใบไม่เป็นโรคไม่กระทบโรค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวนี่มีเสียวได้ด้วย
เอาเสียว เราเสียวจะเสียวว่าเป็น
ข้าวผมมันมีเสียวด้วย
<laughs> เสียวว่ามันจะ รอดพ้นจากไอ้ที่เขาว่าเป็นเชื้อราเป็นโรคไหมคือคือชาวนาทุกคนน่ะจะลุ้นแล้วมันเสียวตรงเนี้ยเสียวว่ากูจะพ้นปลอดภัยว่ายันเกี่ยวเนี่ย
จริงๆมันต้องมีคำ แต่คำนี้มันชัด ไม่มีคำอื่นผมว่า
เออ เอามันจริงนะมันลุ้นจนว่าลุ้นจนเสียวว่า
อ่าจริงๆจริงๆ
มัน จริงนะมันลุ้นจริง
คือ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 มันเสียวช่วงนี้แหละโค้งเขาเรียกว่าช่วงโค้งสุดท้าย
เนี่ยแหละเขาเรียกว่าตอนจบอะ สมมุติว่าเรา
ช่วงโค้งสุดท้าย
สมมุติเราทำนามานะเราลงทุนมาตลอดเนี่ยแล้วเขาเรียกว่าไฟสุดท้ายอะคือ เหมือนเข้าโค้งสุดท้ายจะเข้าเส้นชัยยังไงนะ <laughs> มันไม่ลุ้นมีเสียวอะ
แล้วส่วนใหญ่มันจะไปกันรอดไหมพี่
ฮะ
ส่วนใหญ่จะไปกันรอดไหม
ถ้าพูดจริงๆถ้าปัจจุบันนะณที่ผมอะยังไม่เจอตัวเนี้ย มันเปอร์เซ็นต์มันมันไม่รอดอย่างนั้นคือไปตายก่อนถึงเส้นชัยแล้วก็รถรถพัง
โอ
เหมือนเหมือนพูดตรงเหมือนร้ถยนต์อะพัง พังมันพังนะจะถึงเส้นชัยเรามารอดแล้วไปก็เหมือนน่ะถ้าไปได้นะก็เหมือนเราต้องเข็นเข้าไปอะ เหมือนเหมือนเข็นรถเข้าเส้นชัยอะ
อืม ก็คือได้ข้าวน้อยก็คือช่วงนี้ก็เป็นอีกอีกส่วนหนึ่งใช่ไหมคือมันมันจะได้ข้าวน้อย
ชาวนาก็ ใช่ ครับครับ คือเนี่ยมันเขาเรียกว่าไฟสุดท้ายของของชาวนากันเลย
อืม
ว่าผลผลิตเนี่ยเห็นรวงเนี่ยสมมุติว่าเห็นรวงอย่างนี้นะอ่าแต่ณอีกสิบห้าวันเนี่ย ลุ้นแบบลุ้นเหมือนว่าเออเข้าโค้งสุดท้ายเหมือนรถยนต์เนี่ยเข้าโค้งสุดท้ายเออเครื่องจะดับเครื่องจะพังไหม
อืม
จะพังไหมแต่เครื่องดับถึงเส้นชัยก็โอเค มันลุ้นกันอย่างนั้นเลย
อ่ะดูสภาพงี้แล้วมันต้องลุ้นอะไรเยอะแยะไหมเนี่ย
มันนะพูดพูดอย่างชาวนาพูดอย่างตรงๆผมนะ มันก็ลุ้นจนวินาทีจะยันเกี่ยวอะ
เนี่ยเนี่ย
ยันเกี่ยวถึงเห็นรอยยิ้ม
ไม่พูดถึงเนี่ยสภาพที่พี่เห็นเนี่ยเนี่ย
อ่าสภาพนี้ผมก็ถ้ายังเป็นผมเนี่ยผมก็คิดว่าผมแปดสิบแล้ว
เออ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ว่า เห็นรวงอะชาวนาคือทำนาหนึ่งเห็นต้นขั้นแรกนะ
อืม อืม
สอง อ่าไม่ไม่ปลอดภัยโรค
อืม
สามนี่ก็เห็นรวงโผล่
อืม
สี่ขั้นสุดท้ายคือ เกี่ยวขึ้นรถ
อื
เนี่ยคือ
ม
นั่นแหละคือถึงเส้นชัย <laughs> มันมันก็ลอกว่าเป็นมันเป็นลุ้นเป็นช็อตๆนะ
โอ้ ลุ้นลุ้นน่ากลัว
<laughs>
ดูดูดูลึกๆเลยผมไม่อยากเออโอ้โหนี่ยังขาดเลยนะ
เนี่ย ยังขาดเลย
นี่ยังขาดเลยนะ <coughs> ดูมันอุ้มดินเนี่ย
อืม ความรากมันเนี่ย เนี่ย รากให้ขาวด้วย
อ่า
ดูระบบรากความยาวเนี่ย
นี่ข้าวนี่นี่นี่ข้าวกี่วันแล้วพี่
นี่ข้าวเดี๋ยว หกสิบ หกสิบเมื่อวันที่สิบ สิบหกสิบเจ็ดสิบ วันนี้วันที่เจ็ดยี่สิบยี่สิบ
วันนี้วันที่ยี่สิบ
เจ็ดสิบห้าวัน
เจ็ด ฮะ
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าเกือบแปดสิบวัน
นี่ข้าวเจ็ดสิบห้ารวมรวมเจ็ดสิบห้าวันอ่ะตีไปเจ็ดสิบห้าวันอ่ะดูดูต้นมันกลมเนี่ย
อ่าเจ็ดสิบห้าวัน อ่า ดูความสมบูรณ์
ดู
ดูความสมบูรณ์ลำต้น
อืม
ลำต้น แล้วก็ราก
อืม
รากคือถ้าสมัยก่อนนะที่ชาวนาทำทำข้าวอะ ระบบรากเนี่ย มันจะมีแค่ช่วงนี้
อืม
ตรงนี้พอดะพอหมดแล้วมันจะไม่มีรากใหม่มา
อืม
แล้วพอตอนเนี่ย พอตอนออกรวงแล้วข้าวเราจะประสบปัญหารีบ
อืม
ไม่เข้าแป้ง ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย มันจะรีบเยอะ ทีนี้ว่าพอผมมาใช้โพลิเมอร์พัด และไบโอบวกไบโอบาลาสเนี่ย ระบบลำต้นหนึ่งขั้นแรกเลยตอนเล็กๆอ่ะ ช่วง สิบห้าวันเนี่ยสิบห้าวันอ่ะ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงคือรากออกเยอะ ช่วงแรกเลยช่วงสิบห้าวัน สิบห้าวันพอมาช่วงสี่สิบห้าวันเราฉีดรอบสองคือบำรุงต้นให้ลำต้นแข็งแรงคือว่ากินพร้อมกินอาหาร แล้วฉีดที ลำต้นนี่จะตรงใหญ่แข็งแรงใบจะสวยตั้ง เขียว
ใบใบนี่ไม่มีหลบแสงเลยนะพี่เนี่ยดูใบมัน
และ ไม่มีไม่มี ใบไม่มีหลบแสง
ไม่มีหลบแสงเลยเนี่ยเนี่ยไม่ใบไม่มีห่อเลยเนี่ย เนี่ย ใบจะกลางสู้แสง
ครับ ครับและช่วงสี่ถ้าห้าสิบห้าวันเนี่ย ห้าสิบห้าวันมันข้าวมันเขาเรียกว่าตามชาวนาเขาเรียกว่าข้าวเริ่มแต่งตัวข้าวเริ่มแต่งตัวเนี่ยต้นมันจะกลมแต่แล้วมันก็จะมีแมลง แมลงคือ ที่ชาวนาเขากลัวมากคือคือบัวบัวตัวนี้มันจะกินสภาพเป็นอย่างเงี้ย
อืม อืม
อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย แต่ชาวนา รุ่นก่อนที่ประสบปัญหาคือข้าวไม่แตกกอ มีข้าวต้นเดียวเพราะรากไม่ดี
อืม
มีต้นเดียวบัวกินคือไปเลยเอามีสองต้นก็เหลือรวงเดียวแต่ตอนนี้เราใช้ ยาตัวนี้ โพลิเมอร์พัดและบวกไบโอบาลาสเนี่ยข้าวกี่ต้นครับหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ่ะสิบสองนี่ลำต้นที่ว่าเราได้รวงนะฮะ และไอ้ไหนไอ้นี่อีที่ที่โดนแมลงแมลงแมลงบัวต่อไปหนึ่ง สอง สอง สาม สิบสองบวกสามคือกอหนึ่งเรามีสิบห้ารวง
สิบห้าต้น
สิบห้ารวงแล้วเสียหายไปแค่ สามรวง อ่ะ ตรงนี้เราก็ได้ที่ว่าลำต้นหนึ่งเราได้มาถึง สิบสามรวงสิบสองรวง ต่อหนึ่งกอ เมื่อสมัยก่อนอาจจะได้แค่สองรวงสามรวง แต่ตัวนี้มันเพิ่มประสิทธิภาพคือเพิ่มการแตกกอ ให้กอเนี่ยสามารถแตกเนี่ยมีลำต้นใหญ่แข็งแรงต้านทานโรค สู้ต่อสู้แมลง
นี่การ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 ใช้สารเคมี การใช้สารเคมีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างเนี่ย
เอ่อใช้สำหรับช่วงนี้หรือว่า สมัยก่อน
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยฮะตอนเนี้ย
ผมถาม ตอนนี้ตอนนี้พูดเลยครั้งแรกที่ผมใช้นะ อ่าตอนคุมเนี่ยผมจะใส่ยาคุมฉีดเขาเรียกคุมค่าคุมค่าเนี่ยเพื่อฆ่า ใบกว้าง ตอนนี้ผมก็จะใส่ไอ้เขาเรียกว่า
อืม
พวกแก้ไอ้บัวหรือไร
อืม
เพี้ยไฟอะเพี้ยไฟต้องใส่เพราะตอนนั้นข้าวเล็ก
อืม อืม
ตอนนั้นก็เราก็ใช้ประมาณ สามร้อยซีซีต่อน้ำ สองร้อยลิตร ต่อน้ำสองร้อยลิตร
อืม
พอมาหนสอง หนสองคือฉีดช่วง อ่ายี่สิบห้าวันคือฉีดยาที่ว่าตัวนี้ครั้งแรกเพื่อบำรุงต้นเพื่อสร้างราก
อืม อืม
ตอนนั้นเราก็ ใช้ ใช้สารเคมีเนี่ย เหลือประมาณ อ่าสองร้อยซีซีหรือสองเอสองร้อยห้าสิบคือลดนิดหน่อยคือเรายังไม่แน่ใจ
อืม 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 อืม
ไม่แน่ใจเราลดมาหน่อย
อืม
ฉีดพอมาครั้งล่าสุดครั้งสามที่ผมฉีดไปเมื่อข้าวก่อนท้องคือข้าวประมาณห้าสิบห้าวัน
อืม
ผมลดเหลือยี่สิบ
อืม
สองร้อยซีซีต่อน้ำ สองร้อยลิตรคือเราลดลดลงมาหน่อย คือว่าลดหน่อยแล้วมันมีปัญหาเราก็คือโอเคก็อยู่เห็นสภาพเนี่ย คือแมลงไม่มีกวน
อืม
แมลงน้อยและต้นข้าวอุดมสมบูรณ์เขียว ลำต้นแข็งแรง
อืม ตอนที่พี่ใช้สารเคมีเข้าไปร่วมเนี่ย ถ้าพ่นไปแล้วเนี่ยข้าวมันฟุบไหม
ไม่ตอนใช้สารเคมีว่าคือใช้ตัวนี้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ที่เอาเอาตัวโพลิเมอร์กับไบโอบาลานซ์ไปผสมกับสารเคมีเนี่ย
คือเราเปรียบเทียบนะ
ฉีดไปแล้ว อ่ามันฟุบไหม
อ่าเปรียบเทียบผมพูดเลยว่าสมัยก่อนผมใช้สารเคมีปั๊บฉีด ฉีดตอนคุมค่าเนี่ยผมใช้สารเคมีโดยใช้เขาเรียกว่าไอ้ฮอร์โมนพวกอะไรใส่มา
อืม
คือไม่ให้ข้าวโทรม
อืม
ไม่ให้ข้าวโทรมนี้ปุ๊บ มันก็จะออกตัวช้า
อืม
และข้าวที่เราฉีดไปนะ มันจะมีรอยไหม้
อืม
ไหม้ตรงคือโดนยาตรงไหนมันจะไหม้มันชิวแต่ผมมาทดลองใช้ตัวนี้แล้วปรากฏว่าผมฉีดปุ๊บ มันไม่มีการไหม้การเขียว
อืม
มันไม่มีการไม่ไม่ไหม้มีเขียวและข้าวจะพอให้น้ำปุ๊บมันจะเขียวสดชื่น
อืม มาลงมาดูกันลงมาดูกัน
เห็นแล้ว ก็ก็ก็ใช้อยู่อ่ะ
ผมพูดอย่างนี้นะถ้าน้ำเราฉีดฤดูแล้งนะ น้ำระบบเรามีปัญหาบาดาลนะเราปรับสภาพน้ำผมจะนี่เลยผสมผสมไอ้ฝาเขียวพลิมพัด ผสมเมื่อติดคือภายหลังฉีดปรับ ให้น้ำหมดเสร็จเราเราถึงจะหว่าน
ปรับสภาพน้ำ
ครับแต่ตัวนี้มันเป็นจะปรับสภาพน้ำให้สมดุลคือว่าลดกรดลดด่างคือน้ำเรามันจะเป็นกรดเป็นด่างนะ
เราอยากจะหว่านไอ้ปุ๋ยระเบิดดินมั่ง
โอ้ผมไม่ต้องเลยผมมีตัวเนี้ยผมไม่ต้องระเบิด เห็นไหมนะลุงก่อนผมตายไหม
อืม
รุ่นที่แล้วผมได้กินไหมตายไหม ตะกอนมันปรับหมดเลย
ดินอย่างนี้
ของ
พี่แมว
ของเราที่เหลือนะเราเอามาสามชุดนะ
เออ
ที่เหลือเราก็เทหน้าก๊อกน้ำมันก็ไม่แดงด้วย
ไม่แดงก๊อกไม่จับต้นไม่จับอะไรเลยมันปรับสภาพหมดเลยเอารู้เรื่องจริงไม่ได้ไม่ได้เนี่ยแต่ทีนี้ว่าถ้าตัวนี้เราทำได้อะมันเหมือนเนี่ยความโชคดีของชาวนา
เออ เออ คราวนี้
เพราะตอนแรงเราทำไม่ได้แล้วเกิดเราทำได้เอาแค่นั้นเจ็ดสิบถังแปดสิบถังเราก็มีเงิน
ใช่คราวนี้เรามันรู้ตัวเสื้อปลายแล้วไง
โอ้มันก็ยังมีเวลา
ของ
ก็ยัง
ปูใหม่
โต้เขาไม่ได้เหลืองอย่างนี้นะของ
ได้
ไป
โต้เขาก็เป็นที่รีบเมื่อวานเขาเด็ดไปรวงก็มีงอของเรามันหนาจัด
เออหนาเนี่ยต่อไปพี่รัฐไม่ต้องฉีดหนาไอ้ไม่ต้องหวานหนาบางๆในดูกอ
ไม่ต้องหว่านหนาพี่อย่าหว่านหนา
อืม ใช่
ตกยี่สิบต้น
พี่ยิ่ง พี่เห็นไหมถ้าถ้ามันมีพื้นที่เหลือมันจะแตกกอ
อืม ใช
อ่า
แต่ถ้าพี่หว่านหนาปุ๊บอะกอมันขยายตัวไม่
่
ไม่ได้เพราะรู้ก่อนเราเรา
ได้แล้วข้ามจะแน่น
ใช่
ชาวนาเคยชินสามทางครึ่งสามทางก็ต้นเดียวรวงเดียวแต่นี้ต้นหนึ่ง อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รัก
ที่เราที่เราไปหว่านที่โพนหนองยาวเรา
พี่รัก ดูง่ายต้นเดียวอะเรามีกี่รวง
ไม่ได้ใช้นะ
อ่า
สมมติก่อนเราเคยต้นต้นเดียวนะต้นเดียวรวงเดียวหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดนะแปดอ้าวสมมุติว่าแปดเนี่ย
อืม
ต้นนี้แปดนะต้นท้องเดี๋ยวนี้โดนบัวไปเสียหาย
อ่า
หนึ่ง
เอออันนี้บัว
สอง สามสี่ห้า หก
อืม
นี่ขนาดบัว
อืม
แล้วมันโดนไปหก หกก็แปดเท่าไหร่สิบสี่ต้น
อืม
หนึ่งสิบต้นเราได้แปดแล้วรุ่งก่อนเราอย่างมากสองต้นสามต้นแล้วบัวต่อยแล้วเหลือต้นรวงเดียว
อืม อืม
แล้วนี้มันดีกว่าไหม มันแตกกอคือเนี่ยระบบรากเนี่ย ระบบรากมันเห็นกันได้ชัดเลย
ของของของเราก็รากดีจัง
เลือกดี
พี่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 พงษ์พี่พงษ์เตือนพี่เขาด้วยเรื่องเรื่องการใช้สารเคมีโค้งสุดท้าย
ครับ ลดสารเคมี ผมลดเลยเนี่ยผมไม่
ผมเห็นหลายรายแล้วมาทรงดีๆเลย
ลดนะ สวย
ซัดเคมีแสดงเงี้ยนเลย
เนี่ย
แบบ
ข้าวเราออกรวงดีนะ
ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ
เฮ้ยดีเว้ยแต่พอตากกระสอนข้าวไม่ดังไม่ไรไปตรงไหนพอเรามาถอนรากมีระบบนี้ไหม
เออ
มันดำหมดนะ
ก็
มันไม่มีรากใหม่ไม่มีเนี่ยไม่มีอย่างนี้มาเลย
อืม
ไม่มีอย่างนี้เลย
เนี่ยแต่เราสังเกตดูเนาะของเราจะเป็นอย่างนี้นะถ้าเราใช้ตัวเนี้ยเนาะ
นั่นแหละมันคือรากจะมีต่อเนื่อง
เพราะว่าเราไปใช้ไปสามชุดแล้วก็บอกว่า
มันจะไม่ไม่ขาด ครับ
ปีหน้าเราจะลดเคมีนะ
ลดเลย
แบบเซลล์พี่เขาบอกว่าให้ให้ให้ใช้น้อยเพราะว่ามันมาปรับสภาพ
ลดเลย ถ้าเนี่ย ถ้าพูดตรงนี้นะถ้าเป็นทรงเนี่ยผมจะไม่ใช้สารเคมีจะใช้เหลือสิบเปอร์เซ็นต์
อืม เนาะใช้จะน้อย
ใช้น้อยให้ใช้น้อยไม่ต้องเลิกใช้ให้ใช้น้อยคุม
เออ ใช่ใช่น้อยเออใช่เพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันปรับสภาพของ
อ่า และอีกอย่างหนึ่งนะ
แมลงมันจะทำอะไรได้เนี่ยต้นขนาดเนี้ย
เออต้นมันแข็ง
และวิรัต
แข็ง
และจะอีกอย่างหนึ่งคือเตือนนี่เราเหมือนว่าชาวนาเหมือนจะตายตอนจบคือ
อืม
ไอ้พวกยา
อืม
ไอ้เชื้อราที่ว่า อย่าจะไปเอ่ยชื่อเขา
อืม อืม
รวงมันจะร่วงอ่ะคือให้ทำไม่ให้กันเชื้อราเนี่ยคือผมไม่อยากไปเอ่ยเขาเดี๋ยวถ้าออกแล้วก็ไปโจมตียาเขา
อืม อืม ใช่เอามา
เชื้อราตัวนั้น ผมนี่ไม่ใส่เลย เล็กเนี้ยเล็กมันใส่นะเล็กเล็กใส่สองเที่ยวแล้วร่วงนะแต่บอกว่าเล็กบอกพี่พงษ์ไม่ใส่กูไม่ใส่
อืม
กูไม่ใส่แล้วกูจะดูที่กูจะเป็นยังไง
แต่ร่วงของที่แรกก็ร่วง
ร่วงร่วงถ้าใส่แล้วร่วง
ร่วงร่วง
ถ้าใส่แล้วจะร่วง
แต่ของเราต้นเดียวมันมีแค่เนี้ยสู้อย่างนี้ไม่ได้
ร่วงร่วงมาก อืม รู้ไหม
พี่ลองไปดูแปลงพี่แมวไปดูรวงพี่แมวเลย
ดูแล้ว อืม
อายใช่ไหม
อืม
แปลงจะพังอยู่แล้วอ่ะ
มา
อืม
มา
คือแปลงพี่แมวของพี่แมวเนี่ยใครก็เห็นนะว่าแปลงเขาเนี่ยแทบต้องรื้อแล้วอ่ะ
รถยนต์นะ
พี่ลองคิดดูดิว่าผมฟื้นขึ้นมาได้ขนาดเนี้ย
ก็เอาคันเก่าไปสิ
แล้วแล้วไก่แมวมันไปฉีดตอนไหนวะ
เอามาไอ้สายพานมันสายพานมันยืด
ฉีดตอนข้าว โอ้โหโทรมมาก
เหรอ
ข้าวสองเดือนแล้ว
เอาคันเก่าไปเลย
อ๋อ
แต่ที่แกทรงขนาดนี้ได้เพราะอะไรรู้ไหมพี่
เออพอก็รู้ว่าสายพานนั้นมันอีกคันนั้นมันจะเป็นสายพานสายพานมันนั่น
เขาหยุดเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เหรอ
เออสายพานมันจะหย่อนหย่อนอยู่จะว่า
เขาไม่ใช้เคมีไปแตะเลยจน
เออ
จะเปลี่ยนเดี๋ยวต้องเปลี่ยนยกชุด
ตอนนี้ก็ไม่แตะเลย
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยของมึงทำไมออกบ้าบอเลยวะเนี่ย
ไปไปถ้าติดแล้วปีแรงสายพานมันปื๊ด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 ไปมันลื่นอ่า
มันก็บอกว่าเซลล์ วันนั้นบวชนาคเนาะ
เออ
มึงไปไหนมาเซลล์มาที่นาวะ
เออ
เซลล์ที่ไหนวะแล้วก็ว่ากันเนาะมันก็มีเซลล์มาดูนากูว่ะว่าข้าวมันออกดี
ใคร
อีเมลแต่มันก็ไม่ได้บอกว่าเซลล์สรพงษ์พามาเนาะวันที่เขาบวชนาคกันเนาะ
อ๋อ เออ เออ
ว่าข้าวมึงทำไมออกบ้าบอหรือวะ
เออ
เวลาโชยพี่นัทก็ใส่นะเนี่ยที่ให้ตะอองไปเอาอ่ะ
เออ เออใช่ใช่
ของเราเนี่ยนะแต่มันก็ชวนจะตายไม่ตายนะดีว่าไปได้ช่วยมาแต่
เออ
นี่
เราลดเคมีไปหน่อยนึง
เมื่อกี้รัฐบอกข้าวจะออกนะผมก็ดูว่ารัฐ บางที มันดีนะรัฐข้าวแกไปไหนข้าวผมจะออกรัฐเอ้าแกไปถอนรากมาสิข้าวผมดูและถ้าแกบอกข้าวแกรากมาเดินข้าวไม่ออก
อืม
เดี๋ยวแกมาเอาผมไปฉีดชุดหนึ่ง
เออ
ทีนี้เนี่ยพี่เห็นกับตาแล้วใช่ไหมว่า
อืม
ที่ผมให้หยุดเคมีเนี่ย
อืม
แล้วผลลัพธ์มันออกมามันเป็นยังไงกับคนที่ยังเอาเคมีเข้าไปผสมแบบรุนแรง
อืม อืม
ผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงพี่เห็นแล้วใช่ไหมเที่ยวหน้าผมคงไม่ต้องพูดแล้วนะว่าพี่ต้อ่งทำยังไง
อืมใช่ ใช ใช่
พี่ดูทรงขนาดพี่ดูใบไม่มีด่างสักใบเลยอะ
ใช่
อย่างเงี้ยแมลงอะไรจะมายุ่งรวงเริงอะไรมันจะมาพัง
และถามว่าใบขาวมีไหม หนอนม้วนหนอนกอมีไหมหรือผีเสื้อมีบินไหมผมถามแค่นั้น
อืม อืม แต่มึงมันน่าตายตั้งแต่รถแรกอะเนาะมึงก็ไม่ตาย
เอาจริงไหมผมฉีดยาฆ่าหญ้า
นี่รอบแรกที่เราไม่ได้ใช้กันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะกูไม่เชื่อ
เออ เออ เออ
ไม่แน่เขาบอกรอดแรกเขาเห็นผมฉีดยาฆ่าหญ้านะยาคุมอะข้าวแบบหน้าตายหมดเลย
เออ
ไม่ตาย
แต่ปีปีหน้าไม่เอาก็ยังคุยกับตาอองบอกปีหน้าเราใช้แบบสรพงษ์ดีกว่า
เลยเนี่ยและถ้า
ยายังให้เขาอยากให้เราใส่เคมีสักสามร้อยแล้วก็ใส่สักร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ สองร้อยเอาให้สองร้อยเดี๋ยวลดมาเหลือร้อยเดียวเดี๋ยวเชื่อเนี่ย
เออ ลดไปเรื่อยๆ
ผมลดมาเลยผมลดมาเลย
เนาะ ลดต้นทุนไป
นี่แล้วแล้วโชยรุ่นหลังอ่ะผมจะ
ลดต้นทุนไม่ว่ามันดันดีด้วยเนี่ยคือ
อืม ใช่
ใช่
ประเด็น
ใช่
แล้วเนี่ย แล้วเชื่อไหม อาพิรัตเคยเห็นเนี่ยเดี๋ยวนี้พิรัตเดินนาพิรัตสูบน้ำได้ยินเขียดร้องไหม
อืม
มีไหม
มีสิ
มีเอาแล้วแปลงอื่นพิรัตได้ยินไหม
อืม ไม่รู้
เอ้าผมไม่ดูเนี่ยผมไปเมื่อวานผมออกไปนะแต่ผมมาตอนเย็นเนี่ยเขียดผมร้องยังเปิดลำโพง
ก็แล้วพวกตะอองน้ำจะมาที่หายเครียดร้องลืมเลยนะเรา
เอาจริงๆมันคือสารเคมีมันลดลงไอยาตัวนี้มันไปปรับ
เออ
ปรับคือค่าสารเคมีอะไรมันปรับให้ระบบสมดุล
เนี่ยพี่เมื่อเช้าผมมากันตั้งแต่หกโมงเช้าผมมาดูอะไรกันรู้ป่ะพี่
เหมือนกลับมา มานะครับ
ผมมาดูน้ำค้างมันเกาะใบ
จากยอดข้าว
ใช่
น้ำค้างผมเนี่ยนะมันจะเกาะเป็นเม็ดถ้าแดดมันมาปุ๊บ มันจะไหลลงไปหมดเลยแต่ไอ้แปลงที่เป็นเชื้อราคืออะไรว่าใบมันไม่สมบูรณ์ใบมันไม่มีขนมันก็จะเกาะเกาะจนจนแดดเนี่ยมันเผา
ใช่ ใช่
เอาอย่างเงี้ย
ถ้าเผาปุ๊บ
เดี๋ยวถ้าทำรุ่มสองอะ
ใบมันไหม้
อืม
ลำรุ่มสองเดี๋ยวผม
เอางี้
อืม
เที่ยวหน้า
อ่า
อย่าลืมนะ
อ่า
ค่ะ
ลดสารเคมีนะถ้าไม่เชื่อเตือนแล้วนะ
ใช่ ใช่ ไม่เราอยู่ข้างทางเราต้องทำเป็นตัวอย่างดีๆแบบ
เอ อ
เนี่ยก็เห็นเนี่ย
เออมึงใช้ยาอะไรวะอย่างเงี้ยเฮ้ยนี่ทีทีแรกเนาะเราใส่ไปกับน้ำบาดาลเลยได้ป่ะ
เนี่ยผมหยดนะ
เนาะหยดไปกับน้ำบาดาลแล้วเราก็ย่ำเชือกแล้วเราก็ย่ำเชือกเนาะ
คือ ใช่ใช่ นั่นแหละคือน่ะคือตอนปาดนะเราจะปรับสภาพน้ำ
ใช่ เราเรายอมให้ไปสองชุดเลยอะสามสิบไร่อะ
ชุดเดียวไม่ต้องเยอะ
เนาะ
ไม่ต้องเยอะ
เออ
พี่ฮะ ไอ้
ไม่ต้องเยอะ
หนึ่งขวดสีเขียวที่หยดตามน้ำนะ
อ่า
มันคุมพื้นที่ได้สิบไร่อะ
อ่า
เออเราก็ต้องใช้สามขวดมันก็ถูกแล้วอะ
ต่อขวด อืม
ล็อกละขวดละขวด
ก็ลดเหลือสองขวดดิมันสามขวดเดี๋ยวเราก็ฉีดอีกค่ะ
เพราะเดี๋ยวเราต้องพ่นอีก
เราต้องพ่นอีก
เออ
ใช้แค่สองขวดพอ
คือเราแก้เบื้องต้นนะแก้ปัญหาก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ฉีดยาคุม
เออ เออ อืม
ฉีดยาคุมยาฆ่าน่ะตอนนั้นน่ะจะฉีดไม่มีน้ำพอฉีดแล้วปล่อยน้ำลงไปเนี่ย
อืมอ่า อืม
มันเห็นผลทันทีเลย
มันอย่างนี้ ไอ้ที่ผมให้หยดน้ำนะ ไม่ใช่ได้แค่ปรับสภาพน้ำนะ
อ่า
ค่ะ
ไม่ได้แค่ปรับสภาพดินอย่างเดียวนะ
อืม
มันจะเข้าไปวอร์มดิน
อ่าปรับ
อืม
มันจะเข้าไปช่วยขยายจุลินทรีย์
โครงสร้าง
อืม
ทีเนี้ยถ้าพี่หว่านข้าวไปปุ๊บนะถ้ารากมันอ่อนมันจะกระตุ้นการแตกรากจะทำให้รากพี่เนี่ยออกงอกเร็วปุ๊บ
ใช
แตกกอเลยแตก
ปุ๊บมันจะแตก
่
กอเลย
ใช
กอปุ๊บปุ๊บพี่พี่ใส่ไปเนี่ยไม่ได้เสียเปล่านะสิ่งที่ได้
่
มันอยู่มันอยู่กับพื้นนาแล้ว
เดี๋ยววันที่ห้าดูดูชูดูรวงมันยาวเดี๋ยวนี่ขนาดมันยังไม่ก้มนะ
เออ เนี่ยผมคิดว่า
เดี๋ยวถ้าดูของพี่แมวมันก้มนะโอ้โห
พี่รัต ผมคิดว่ารุ่นนี้ใครต้องมาซื้อพันธุ์เพื่อทำรุ่นสอง
อืม
เนี่ยผมก็ทำพันธุ์เพราะว่าเราเว้นจาก มีนานะเราเว้นเมษาเราไปทำพฤษภาเราพักตัวสองเดือนนี่โอเคเลย
ใช่
แล้ววิธีการหนึ่งเวลาข้าวงอกแช่เสร็จแช่เสร็จผมจะ อ่าเอาฝาฝาแดงนะ ละลายน้ำหน่อยราดเพื่อกระทุ้งว่างอกข้าวเนี่ยจะสมบูรณ์งอกเร็วรากลึก
อืมใช้ร่านได้
ใช่
ตัวสีดำหน้านะ
นั่นแหละครับ
ไอ้สีไอ้สีแดงไอ้ไอ้ไอ้ขวดไอ้ฝาสีแดงเนี่ยมันเป็นอาหารจุลินทรีย์
อ่า
พี่รู้ไหม
อืม
มันจะดูดเข้าทั้งเม็ดเลยเก็บไปเลย
ว่า พี่รู้ไหมว่า ความสำคัญของจุลินทรีย์เนี่ย มันดียังไง จุลินทรีย์ในพื้นในถ้าถ้าในนาเนี่ยมันมีจุลินทรีย์เยอะนะ
เยอะแต่มัน
มันจะปลดปล่อยธาตุอาหารพี่เนี่ยแทบไม่ต้องพี่สังเกตว่ามันเขียวปั๊บ
เป็นกรด
อืม
เหมือนมีไนโตรเจนเหมือนมียูเรียอยู่ตลอดเวลา
ใช่ ใช่
พี่สังเกตนะไม่มีตกเลยเขาเรียกว่าเขียวไม่ตก
เอาถ้าเป็นพื้นอื่นน่ะผมถามพื้นอื่นน่ะพี่รัฐคิดว่าผมใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ใส่กี่หนใส่สองหน
ไม่ เพราะเพราะเพราะว่าไอ้ฝาสีแดงอ่ะที่มันเข้าไป
มันใส่ตามนะ อืม ระบบรากมันดี ระบบดินมัน
ที่มันเข้าไปเข้าที่มันเข้าไปช่วยในการ
ปรับมา
สร้างจุลินทรีย์เพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ถ้าจุลินทรีย์มันเพิ่มขึ้นมันก็จะไปย่อยสลายไอ้ใบพวกเนี้ย
อืม
ไอ้ใบที่มันแห้งๆที่มันโตโตอะไรที่มันเป็นสารอินทรีย์มันจะเข้าไปย่อยสลายแล้วมันจะปลด
ก็นี่ไง
อืม
ปล่อยธาตุอาหาร
เอ๊ะมันดูเนี่ยเนี่ยดูเนี่ยแล้วข้าวผมเนี่ยถึงสูงนะมันจะเป็นบรรทัดเลยมองมันมีสูงต่ำไหมพี่รัต
เดี๋ยว อืม
ไม่มีนะ มันจะ ขับกันหมดไล่เสมอหมด
เอา เออเดี๋ยวพี่หน้าเอาใหม่
ไม่ต้องปีหน้าปีเนี้ยเขาสอง
เออเอาใหม่ใช่ใช่ใช่
ได้เจอแน่ ไม่ต้องอย่าถึงปีหน้า
เขียวตับเลย
แต่อ้าวไม่ใช้เนี่ยนะ คือว่าเข็ดปีนั้นน่ะ
เออ
เซลล์มันก็มาขายคราวนี้พี่รักก็ฉีดคุ้มค่าบอกว่าใส่ไปเลยป้าไม่เป็นไร
เออ อ๋อยาฆ่ายานะ
เออ พอใส่นี่ใบห่อเป็นหอมหมดทั้งพื้นเลยสมัยนั้นเขาปลูกแค่หมื่นสองเนาะ
เออ
โอ้โหแล้วมันก็ไม่รับใช้ด้วย
เออ
แล้วเราจะไป
แล้วแล้วเอาตังค์ไปแล้วด้วยเอาตังค์ยัง
เขา ใช่เขาถึงเข็ดกันนะหมู่บ้านอ่ะเขาถึงเวลา
มาถึงนาเลย
เวลายามาขายเนี่ยเขาถึงไม่มีคนเอา
เออนี่แหละ
เออ
นี่คือว่าเรารู้จักกันเนี่ยเราถึงได้ใช้อ่ะถ้าเขามาเป็นก็ได้ซัดหน้ามัน
เออ
<laughs> ผมรับในตอนนั้นนะผมไปหาใครผมก็รับเต็มเต็ม
เออมันก็ไม่มีคนเอา
เออ
เออ
เพราะว่าเขาเจอกันแบบนี้เพราะว่าเนี่ยเจอมาหลายหลายรอบหลายอะไร
นี่เนี่ย เชื่อ เดี๋ยวเขาจะว่าเชื่อคนง่าย
ใช่
เออ
ไอ้ไอ้ยีรัตเป็นเสื้อเสียอยู่แล้วไม่พังไปแล้วนี่
อองเล่นอีกแล้ว
เขาเขาไม่บ่นเนี่ยแต่ใจยายจิ๋มสองคนเนี่ยเนาะของเราพื้นนี้
เออ เออ อืม อืม
เนี่ยโชยรวงแบบนี้เนี่ยนะแต่มันจะงวยมากกว่านี้โชยเลยยายจิ๋มโชยเลยห้าสิบไร่ยายรัตโชยเลยสามสิบ
อืม
พอได้สองวันมึงเอ้ยคอแห้งหมดนาเลย
สารเคมี
ใช่เดินร้องไห้เลยนะเนี่ย
โอ้ย
ยายจิ๋มไปไหนอ่ะแต่ใจบอกนวลนางร้องไห้อยู่คณานน
โอ้ ย
โอ้โหแล้วจะทำไงยาบนตะโกะเยหวานเนี่ย แค่นั้นเนี่ยเจ๊งไปแล้วเจ๊งไม่รู้เจ๊งเจ๊งยังไงอ่ะมันแบบ
เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมโดนรอบสุดท้าย
เขาเรียกว่าตายตอนจบ
อืม
ตายตอนจบจริง
เจ้า
ร้องไห้สิครับ
ตาอองแกไปเอายาบ้านสรพงษ์มาให้ข้าหน่อยตองเขาก็บอกว่างี้นะแต่เขาไม่บ่นนะคือที่พังไปแล้วเฮ้ยของมันดีแกไปเอามาให้ข้าหน่อยเขาก็ไปเอามาเนาะยายรักฉีดแกแกจำได้ไหมเฮ้ยข้าจำได้ทุกขั้นตอนไม่เป็นไรผมคนบ้านเราเดี๋ยวไปฆ่ามันท้องไร่
เดี๋ยวฆ่าเลย
เนี่ย
อนาคตอนาคตตะพายโดนตะพายปืนแล้วมั้งกู
นี่ พี่บง
เออ
ฮะ
สงสัยจะได้ฆ่านะเนี่ยดูดิดูสภาพ
เออ แต่ พอพอฉีดที่ไรแบบเรากลัวจนเข็ดอ่ะเออกลัวจน
เออผมมาเข้าใจผมมาเข้าใจไม่ใช่ไม่
เออ
โอ้
เข้าใจผมมาเข้าใจ
กลัว กลัวจนเข็ดน่ะเออ
นี่อย่างนี้ถ้าพี่เห็นแล้ว
เออ
กลัวไหม
ไม่กลัว
อย่างนี้จะเข็ดไหมเนี่ย
ไม่เข็ดละ
ก็แล้วแต่เพราะเราส่งก็เสียอีกมือเดียวอะ
ไปเดี๋ยวผมไปไปก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
เหลือแค่สองคนใช่ไหม
ขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
เสีย